อ่า พี่น้องครับ นะวันนี้มาให้ปั๊บมื้อนี้ก็อาหารเกิดแล้วบัดนี้
เกิดอยาก
<laughs> เกิดอาหารเกิดด้วยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจบ่คิดว่ามันสิเกิด พี่น้องสังเกตเบิ่งเห็ดขอนกับเห็ดขอนอยู่ต้นพร้าวได้ไหม ว่ามันขอนเดียวเด้ขาวอากลากอยู่พี่น้องมึงเด้อ เนี่ยมันเกิดเกิดแบบจังได๋เฮาต้นพร้าวตัดต้นพร้าวมากองมันแห้งมันก็เลยเกิด นะครับพี่น้องครับ <laughs> อาหารเกิดเกิดแบบบ่ได้ไปตั้งใจนะ กับบ่ได้มาให้สองมือ นะครับก็เลยแวะเข้ามาแล้วก็มาส่องเบิ่งเห็ดเต็มอยู่พุ่นอยู่ทางหลังมันก็ยังหลายอยู่พุ่นหลายขอนอยู่ นะครับเอาอันนี้ก็เพิ่นว่าอันโศกปากเนาะ อันผู้โชคดี ผู้ผู้โชคดี
ไปขี่ก็ได้เฮ็ด
<laughs> เอ้ยได้วางซั่นละเอา ผู้โชคดีไปขี่ก็ได้เห็ด ผู้โชคบ่ดีไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี้คือเพิ่นว่านั่นละ อันนี้ก็สิแม่นโชคดีตัวนั่นน่ะ เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นเงาเป็นเงาอีหลีได้บ่มันธรรมดาเลย อืมเดี๋ยวเด้อ มันมีแต่ดอกอ่อนๆไหมนี่แม่
กำลังพ่อหมกอ่ะ
พูดอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ
จงเสียหน่อย
นี่ส่วนหนึ่ง ก็ส่งเชื่ออันไว้แต่มันเกิดใส่ละเอายังใส่มา เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
โอ้ย นี่ บ้า <laughs> โอ้ย มัน <laughs> นี่หากินง่ายเว้ยหน่อย โอ้ย ได้หมอหนึ่งพอดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวทั้งทึ่ง
ใส่ละ ทั้งพี่ก็ยังมีอีกบ่
อืม
อ๋อ
ขอนหนึ่งอยู่
ได้หมอหนึ่งแล้ว นี่อ่ะ
หากินอยู่ข้างเถียงอยู่เลย
หากินข้างเถียงหน่อย มันเมาลิ้นเนี่ย เออ
ซุมนี้มันจะแก่แล้ว
แกมันก็พลอยๆหนึ่งเดียวล่ะ แอน คืออยู่ลม
เอาถุงปุ๋ยออกด้วยค่ะมันเกิด
อยู่ลมเขาจะเคยกินเห็ดแข่นบ่
มาจาก
นี่ เห็ดนี่เห็ด เห็ดขอนขาวเป็นเงาเป็นเงาอยู่ผู้ชม ได้หม้อหนึ่งพอดีไหม เนี่ย มกก็ได้แกงก็ดีแล้วแต่เสียกินได้
สิไปหมกมันนี่
เอาไปมกแหละครับเป็นยังไงถือว่า หากินง่าย นะครับ มันอุดมสมบูรณ์เลยคือบ่ได้มาให้สองมือฝนตกนะ ก็เลยมาจากนี้ก็เลยอาหารเกิดพอดี อ่าฝากอะไรสำหรับผู้อยากเห็ดเด้อ กา มื้ออื่น มื้ออื่นสิเดินทางไปชัยภูมิ อื่นสิไปนอนอยู่ชัยภูมิอำเภอบันแทนเมืองฮื้อยังสิไป งานอยู่อำเภอมันจานะครับ ไปมวนกันสำหรับพี่น้องอยู่อำเภอมันจาเด้อ กะแต่ว่ามื้ออื่นสิไปงานเจ้าพ่อพญาแลอยู่ อ่าผมก็บ่ฮู้ก็เห็นทั้งน้องแดง พิมพ์ผ้าพ้นสิรินะครับโทรมาบอกว่าเพิ่นมีอ่า กิจการหลายอย่างนะครับ แบบสมัยก็เก่าบ้านช่องห้องหอเพิ่นจัดขึ้น เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันนะครับหลายๆกลุ่ม หลายๆซุ่มนะครับผมสิไปสืบเสาะหาสิ่งที่ อ่ามันหาเบิ่งยากพี่น้องครับไปหาเบิ่งกะ ตั้งแต่พอแต่แม่เพิ่นเฮ็ดมานะครับพาเฮ็ดพาสร้างผมก็สิ พยายามไปเก็บภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้ออยู่ชัยภูมิครับงานเจ้าพ่อพญาแล แต่พี่น้องกะมืออื่นเออมืออื่นเหมาะอาที่ฮอดพุ่นก็สิสวยเติบ เพราะว่าสิเดินทางออกจากพีแต่เช้า นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามไลฟ์ของยายหนายานเด้อ มีความสุขความเจริญที่นี่มากินแกงเห็ดน้ำกัน <laughs> กินโบกเห็ดน้ำกันพี่น้องครับ เออ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เงาอีหลีได้คุณ อันนี้ควรเป็นอยู่นะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชม นะครับฝากไว้สำหรับท่านที่เป็นโรคลินสีดวงทวารเด้อสมุนไพรของยายหนายานพี่น้องเสียเลยขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ครับพี่น้องครับบอกกันมาพากันไปนะครับคันพี่น้องมีเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับริดสีดวง
กินยายังกับว่าเศร้ากินยายังกับว่าหาย ฝากไว้สำหรับสมุนไพรของยายหนายาน นี่ครับขวดเดียวอายุฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็มีหัวยายพร้อมครับพี่น้องครับค่ะท่านที่มีปัญหาเลี้ยงลินสีดวงทวารโทรหาผมครับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่เท่านั้นพี่น้องไว้ใจได้ครับ